ที่นี่มีผีด้วย
รู้ได้ไง
นายเห็นเก้าอี้ไหมมันจะชอบขยับเอง
ไหน
เห็นไหม น่าเสียงเหมือนยีราฟตะโกนแหกปากโวยวายอยู่ท่ามกลางผู้คนกลางเมืองกรุงเลย
ก็เราตกใจนี่นา
อย่าตีแบต
เรามีไม้เทนนิสอยู่นะ
ขอดูหน่อย
ตีแบดกัน
นี่มันคือไม้เบสบอล อย่าตีเรานะถ้านายตีเรา อีนี่สมควรโดนเอากูยัดปากสักทีหนึ่งเนาะแบบว่าอยากเอายัดปากให้หายใจไม่ออกแล้วก็สลบคาโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยฮัลโหลนายตีเราทำไมหรอ
ก็บอกว่าอยากเล่นตีแบดอะ
อันนี้อ่านว่าอะไร
Welcome to Contact Park
ไม่ใช่อ่านผิดวเลโคอมีทูโคตะเกะปลา
เรียนจบจากอินเดียมาเหรอ
ไม่ใช่วเลโคเมทูโกตะเปกะปะ
อันนี้อะไรบ๊อบแคท
บ๊อบเกะ
เรียนจบไหนมาจะได้ไม่ไปเรียนนะ
นี่เรามาถ่ายรูปกันตรงนี้กันดีกว่าห้ามเหยียบปราสาทนะถ้านายเหยียบปราสาทเราจะไม่คุยกับ
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม
โคตรมึง เราไปถ่ายรูปกันดีกว่าตรงนี้ก็สวยมากเลย